สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้แม็กอยู่ที่โชว์รูม Ford พระประแดงนะครับ ตอนนี้นะครับรุ่นที่กำลังพูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วนะครับแม็กรีวิวตัวสปอร์ตสีน้ำเงินนะครับที่เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ พามาดูนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับแต่เพิ่มแพ็กเกจแต่นะครับมีการเลือกสีพิเศษนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคารถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ บวกแพ็กเกจ B อีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วก็บวกค่าสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้คือสีพิเศษเลย ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออปชันนะครับ ความคุ้มค่านะครับ กับราคานะครับ แล้วก็สีเนี่ยหล่อขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ มา ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าฟอนต์ FORD นะครับ กระจังเดิมๆของเขาเลย หรือว่า Everest Sport ตัวนี้นะครับ จะเป็น signature ด้วยเป็นกระจังสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ จะแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่ลูกค้าเปลี่ยน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ ตัวนี้นะครับจะมีโลโก้ Ford นะครับ สีดำนะครับแต่ขีบสีทองนะอ่าไม่ใช่คำว่าขีบสีทอง อย่างตัวไทเทเนียมจะเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับอ่ะ โลโก้นะครับ Everest นะครับ แม็กบอกไปแล้วว่าตัวนี้จะมีในรุ่นสปอร์ตนะครับ กับตัว Wildtrak นะครับ ตัวอะคริลิกนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษของเขานั่นเองนะครับ ที่จะมีนะ จะแตกต่างจากรุ่นไทเทเนียมนะครับ จะไม่มีนะ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะจะมีเส้น daytime running light ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับอ่า เห็นหน้าแปลกๆใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปชมความแตกต่าง signature ต่างจากคลิปที่แล้วนะ ตัวนี้นะครับมาดูกระจังหน้านะครับ เดี๋ยวกันชนหน้านะครับ กันชนหน้า พูดผิด กันชนหน้า เป็นชุด AKC นะครับอาจจะมีไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมกับ ครอบนะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ ตัวนี้นะ ไฟตัดหมอกนี่แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ จะมีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกล่องเรดาร์นะครับ ตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Stop and Go Start Stop นะครับ Lane Keeping Lane Clearing นะครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ มีให้หมดนะครับอ่า แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ด้านล่าง AKC นี่นะครับ เขาจะมีลวดลายแตกต่างจากชุด Victor นะครับ จะหล่อๆนะครับ มาพร้อมสีดำกับสีกาไฟหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ AKC นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรง กระจังหน้านะครับ จะมีนะครับสี เทานะครับ หรือว่าสีโครเมียมนะครับ แทรกเข้ามานะครับ พร้อมกับเห็นไหมสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ในรุ่น AKC นะครับ หรือว่าชุดแต่ง AKC ชุดนี้นั่นเองนะครับ จะแตกต่างจาก Victor หรือว่า กาโต้นะ ตัวนี้นะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ อ่ะ มาอีกหนึ่งจุดครับ ที่มากับชุดแต่งนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าซุ้มล้อนะครับ สีดำหล่อๆแบบเงานะ ตัวนี้แบบเงานะ เป็นชุดเดียวกันเลยนะ ต้องบอกว่าเป็นชุดเดียวกันเลย ลูกค้าก็จะได้ชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube นะครับ เป็นเขาเรียกว่าดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนเลยนะครับ มาดูแม็กและยางกันบ้าง ล้อนะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นแม็กสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์นะครับ ซีรีส์ยางนะครับ สองห้าห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะ ตัวนี้นะ เห็นใส่บ่อยๆเนี่ยต้องบอกว่ามันยึดพื้นถนนดีมากๆเลยนะครับ กับยางรุ่นนี้นะ อันนี้คือลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะ เครื่องยนต์กันบ้าง ตัวนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะ แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยนะ บอกลูกค้าก่อนนะ กระจกมองข้างนะครับ ครอบกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถตัวนี้เป็น signature นะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ด้านหน้ามีกล้องหน้านะ พร้อมตัวฉีดทำความสะอาดเลนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับไฟสองข้างประตูนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในออปชันนี้นะครับ คือ Blind Spot นะครับ ตัวนี้มี Blind Spot ให้ลูกค้าด้วยนะ แล้วเป็นกระจกพับไฟฟ้านะ ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เลือกได้เลย สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้เราติดกันสาดมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบติดกันสาดหรือว่าไม่ชอบก็แจ้งแม็กได้นะครับ ราวหลังคานะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยจะเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้นะ แตกต่างจากรุ่น ไทเทเนียมนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ กันรอยนะครับ เบ้ามือตัวนี้ก็ใส่ให้นะ เป็นของเอเวอเรสต์ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น smart keyless นะ ใช้ มือเปิดได้เลยนะไม่ใช้กุญแจอยู่กับตัวนะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถด้วยครับใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ โลโก้สปอร์ตมีให้นะครับ บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ระบบการสะเทือนนะครับ ตัวนี้เป็น แบบวัดลิงก์นะครับ โช้คอัพเป็นโช้คแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ช่วยในการยึดเกาะท้องถนนนะครับทำให้เวลาเข้าโค้งนะครับ หรือว่าทรงตัวนะครับ smooth มากๆ แล้วก็ control ดีมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูท้ายกันบ้าง ตัวนี้นะครับ เริ่มกันที่สปอยเลอร์เลย สปอยเลอร์นะครับ จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ส่วน กระจกนะครับ กระจกหลังนะ ก็จะมีไล่ฝ้านะ พร้อม ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ signature นะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ จะมีโลโก้ Everest หล่อๆแบบนี้เลยนะ ขาดไม่ได้ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องมองหลังนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะ sync นะครับ หรือว่าจะมีตัวกะระยะครับ sync กับหน้าจอนะครับ สิบสอง นิ้วด้านใน เพราะตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจมานั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ มีให้ สี่ จุดเลยนะครับ แล้วก็ กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุดนะครับ ชุดแต่ง AKC นั่นเองนะครับ จะมีเป็นท่อคู่นะ พร้อมโลโก้ AKC หล่อๆแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ สีเทาอ่าสีเทากาไฟนะครับ สีเทากาไฟ มาดูท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้แม็กเปิดให้ฟัง เปิดให้ดูตัวนี้จะเป็นระบบ hands-free นะครับ ใช้ kick sensor ได้นะครับ ตัวนี้นะอ่าก็จะสามารถปั้มตั้งระดับความสูงได้นะครับ พรม ห้า ดี แม็กติดให้ลูกค้าอยากได้ เราจัดให้นะครับ อันนี้เลือกสีได้นะ เลือกไม่ว่าจะเป็นสีพรมนะครับ หรือสีด้ายนะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้ แล้วก็ตัวนี้นะเบาะแถวสามนะครับ ใช้มือดึงนะ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้าเหมือนตัว สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้นะ หรือว่าเป็นไทเทเนียม สี่คูณสอง นะ จะยัง ไม่ใช่ตัวไทเทเนียมนะครับ จะแตกต่างอยู่นะครับ อ่ะ มาดู ห้องโดยสารแถวสองกันบ้าง ตัวนี้นะครับจะได้เรื่อง เบาะหนังนะครับ แล้วก็มีแอร์ที่สามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีช่องชาร์จไฟด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ ยู เอส บี มีให้นะครับ ถุงลมนะครับ มีด้วยกันนะครับเจ็ด แอร์แบ็กเจ็ดลูกเลยนะครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับ เป็นเบาะหนังนะ ตัวนี้นะเดินเขาเรียกว่าเดินด้ายด้วยด้ายดำนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้สปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัว พูดถึงเรื่องคอนโซลนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการตกแต่งแบบใหม่ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จอกลางนะครับ สิบสอง นิ้วเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เช็คตำแหน่งรถได้นะ สตาร์ทรถได้นะครับอ่าแล้วก็ปลดล็อกรถได้ แอร์แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับอ่าแล้วก็มี Wireless Charger Type C ยู เอส บี ให้ด้วยนะ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก speed นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง เต็มสุดแล้วในรุ่นนี้เรียกว่าท็อปเลยนะครับ ฝั่งซ้ายจะมี Cruise Control Adaptive Cruise Control Lane Keeping มาให้นะครับ ตัวนี้นะฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน รองรับหน้าจอด้านหลังแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับระดับได้ สี่ ระดับนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start ที่มีให้นะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับหน้าจอนะครับ หรือว่าไฟ หน้านั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างกับ รถยนต์เจ็ดที่นั่ง เอเวอเรสต์นะครับ สี่คูณสอง นะ ตัวนี้เรียกว่า ตอนนี้เป็นที่ต้องการนะครับของท้องตลาดนะครับ แล้วก็เป็นออปชันที่จะแตกต่างจากตัว สิบ speed นะครับ หรือว่า ตัวไทเทเนียมนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังสนใจกันเยอะมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับ หรือว่าชุดแต่งนะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของแคมเปญดีๆนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามแม็กได้นะ ตอนนี้ รอรถไม่นานนะ ถ้าลูกค้าท่านใดจะใช้รถนะครับ แนะนำนะให้สอบถามกันเข้ามานะครับแม็กจะได้ จัด ดูดูให้ว่ามีสีที่ลูกค้าต้องการไหมนะครับ จะได้แจ้งลูกค้ากลับไปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่มี plan จะใช้รถภายในเดือนนะครับ แนะนำนะครับให้จองรถไว้ก่อนนะครับ จะได้จัดไฟแนนซ์แล้วรถจะได้รอส่งมอบให้ลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก Everest นะครับ สี่คูณสอง รุ่นสปอร์ตนะครับ หก speed คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหน รุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ